มาเรื่องแล้วครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ทั่วโลกไม่ได้ฮือฮาแค่ต้มยำกุ้งหรือผัดไทยของเราแล้วนะครับ แต่มันมีสมรภูมิรบใหม่ที่ประเทศไทยของเรายืนหนึ่งแบบนอนมา ชนิดที่ว่าเจ้าของแบรนด์ต้นตำรับที่อเมริกายังต้องหันมามอง ผมกำลังพูดถึงของดีที่เราเห็นกันทุกหัวมุมถนน ของกินในเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเราเนี่ยแหละครับ ตอนนี้กลายเป็น Soft Power ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต้องมาแสวงแห่กันมาชิม แถมยังเหมาขนมกลับบ้านเป็นของฝากอีก โอ้โห เดี๋ยวคลิปนี้แอดคิมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money and Economics Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจอยู่กับผมแอดคิม วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องใกล้ตัวที่เราอาจมองข้ามไป แต่ในเวทีโลกเรื่องนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ หลังจากที่เราคุยกันมาตลอดถึงความเจ๋งของอาหารไทย ความเก่งของแบรนด์ไทย วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรากฏการณ์ที่ทุกอย่างมารวมกันในที่เดียว นั่นคือ 7-Eleven ประเทศไทยครับ เพื่อนๆครับ เราคนไทยเข้าเซเว่นกันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ หิวดึกดึกนึกอะไรไม่ออกก็เดินเข้าเซเว่น แต่เราอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าประสบการณ์ที่เราคุ้นเคยนี่แหละ คือสิ่งที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาตื่นตาตื่นใจกันสุดๆ ที่เขาตื่นเต้นกันเบอร์นี้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าประสบการณ์เซเว่นที่บ้านเขา โดยเฉพาะที่อเมริกา มันแตกต่างจากบ้านเรามากครับ นี่คือคำพูดจากปากฝรั่งแท้ๆเลยนะครับ เขาบอกว่าเซเว่นที่อเมริกาน่ะเป็นร้านที่ดูน่ากลัว หรือสกปรก หรือเป็นแค่ที่พึ่งสุดท้ายเวลาไม่มีที่ไปจริง ๆ ของกินก็มีแต่ฮอทดอกเขียวๆกับ Slurpee จบ แต่พอเขามาเจอเซเว่นบ้านเราเท่านั้นแหละครับ โอ้โห เหมือนเจอคนละโลก มียูทูบเบอร์ทำคลิปเปรียบเทียบกันช็อตต่อช็อต แล้วสรุปว่า Thailand takes the cake หรือประเทศไทยกินขาด ข้อมูลเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้แค่ซื้อแบรนด์เข้ามานะครับ แต่เราเอามันมาปรับมาต่อยอดจนสร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาได้ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ฝรั่งเขาคลั่งไคล้กันขนาดนี้ จุดเริ่มต้นของตำนานทั้งหมดมันมาจากของง่ายๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีครับ นั่นก็คือโทสตี้แฮมชีสใช่ครับ ไอ้เจ้าแซนด์วิชอบร้อนราคาไม่กี่สิบบาทของเราเนี่ย ในหมู่นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะพวก backpacker นะ มันไม่ใช่แค่อาหารครับ แต่มันคือวัฒนธรรม คือพิธีกรรมที่ใครมาเมืองไทยแล้วไม่ได้ลองถือว่ามาไม่ถึง ในโซเชียลมีเดียของพวกเขานี่เต็มไปด้วยเรื่องราวของโทสตี้เลยครับ เขาบอกว่ามันคือสุดยอดอาหารเวลาหิวดึกๆ เป็น comfort food ที่ราคาถูกอร่อย หาซื้อง่าย แล้วไว้ใจได้เสมอ บางคนถึงกับบอกว่ามันกลายเป็นมีม หรือเรื่องตลกในกลุ่มไปแล้วว่า ต้องมาตามล่าโทสตี้กินกัน
พอผ่านด่านโทสตี้ไปแล้ว ทีนี้แหละครับ ตาฝรั่งเขาก็สว่างวาบ เขาถึงได้ค้นพบว่าเซเว่นบ้านเรา มันไม่ใช่แค่ร้านสะดวกซื้อ แต่มันคือจักรวาลแห่งของกินชัดๆ แล้วผมไม่ได้พูดเองนะ ผมไปส่องคอมเมนต์มาให้ดูจะๆเลยครับ มีฝรั่งคนหนึ่งไปโพสต์ใน Reddit บอกว่า ผมลองเบอร์เกอร์เวฟในเซเว่นไทยตอนตี 1บอกเลยว่ามันอร่อยแบบน่าสงสัย ขนมปังนุ่ม เนื้อไม่เละซอสก็เด็ด ราคาแค่ 40 บาท และพอมาเจออาหารกล่องของเราเท่านั้นแหละครับ แตกตื่นกันใหญ่ เขาแทบไม่เชื่อสายตาว่าในร้านสะดวกซื้อ จะมีข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวที่อร่อยเหมือนร้านตามสั่งขาย หรืออย่างเกี๊ยวกุ้งจักรพรรดิของเราเนี่ย มีฝรั่งบอกว่าเป็นหนึ่งในเกี๊ยวที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาในชีวิตเลย โอ้โห นี่ของเวฟนะครับ ที่มันสุดยอดไปกว่านั้นคือเซเว่นบ้านเรามันทำหน้าที่เหมือนไกด์นำเที่ยวทางรสชาติให้ฝรั่งเลยนะ คือนักท่องเที่ยวบางคนเขาไม่กล้าลองอาหารข้างทาง กลัวท้องเสีย แต่พอเขาเข้ามาในเซเว่นเจอกับเพราเจอพะแนง ในรูปแบบที่สะอาด ปลอดภัยมีมาตรฐาน เขาก็กล้าลองครับ มันคือการเปิดประตูสู่วัฒนธรรมอาหารไทย ให้คนทั้งโลกได้รู้จักและเข้าถึงง่ายขึ้นอีก แน่นอนครับ ถ้าพูดถึงร้านสะดวกซื้อที่ดีที่สุดในโลก หลายคนจะนึกถึงญี่ปุ่น ซึ่งของเขาก็ดีจริง ๆ ครับ อันนี้เรายอมรับ แต่เพื่อนๆครับ ในเวทีโลกตอนนี้เขาไม่ได้พูดถึงแค่ญี่ปุ่นแล้วครับ เขาพูดถึงไทยแลนด์คู่กัน ในบอร์ดสนทนาของฝรั่ง เขาจัดให้เซเว่นไทยอยู่ในระดับ top tier เคียงคู่กับญี่ปุ่นเลย บางคนถึงกับบอกว่าถ้าเป็นเรื่องรสชาติอาหารที่จัดจ้านถึงใจและความหลากหลายของเมนูคาวหวานเนี่ย ของไทยเราโดดเด่นกว่า แล้วทำไมเราถึงทำได้ดีขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องฟลุกครับเพื่อนๆ แต่มันคือยุทธศาสตร์ที่วางแผนมาอย่างดีโดย CP ครับ เป้าหมายของเขาชัดเจนมาก คือการเปลี่ยนเซเว่นจากร้านสะดวกซื้อธรรมดาให้กลายเป็น Food Destination หรือจุดหมายปลายทางด้านอาหาร ซึ่งตอนนี้อาหารและเครื่องดื่มก็ทำรายได้ให้เซเว่นเกินกว่า 75%ของยอดขายทั้งหมดแล้วครับ อาวุธลับที่ทำให้ยุทธศาสตร์นี้สำเร็จก็คือบริษัทลูกที่ชื่อ CP RAM ครับ ที่นี่เปรียบเสมือนห้องครัวกลางขนาดยักษ์ของเซเว่นทั่วประเทศ เขาไม่ได้แค่ซื้อมาขายไปนะ แต่เขาผลิตเอง คิดค้นเอง วิจัยและพัฒนาเองทั้งหมด เขามีศูนย์วิจัยอย่าง CP Food Lab และ F-Tech เพื่อคิดค้นเมนูใหม่ๆ พัฒนาบรรจุภัณฑ์จนได้รับรางวัลคุณภาพระดับโลกมาแล้ว นี่คือพลังของระบบที่ยิ่งใหญ่ที่ชาติอื่นเห็นแล้วต้องทึ่งครับ และด้วยความสุดยอดทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้ มันเลยเกิดปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งขึ้นครับ คือเซเว่นบ้านเรากลายเป็นร้านขายของฝากที่ฝรั่งต้องมาเหมาขนมกลับบ้านกันเป็นล่ำเป็นสัน เขาไม่ได้ซื้อแค่กินที่นี่ แต่เขาซื้อกลับไปตุนไปฝากเพื่อนฝูงที่บ้านเขาด้วย รายการของฝากยอดฮิตก็มีตั้งแต่ขนมขบเคี้ยวอย่างเลรสเมี่ยงคำรสไข่เค็ม หรือเพรสรสลาบ ไปจนถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างมาม่ารสต้มยำกุ้งที่ต้องซื้อยกลังกันเลยทีเดียว และที่ขาดไม่ได้เลยคือ ยาดมครับ ใช่ครับ ยาดมบ้านเรานี่แหละครับฝรั่งชอบมาก ซื้อกลับไปทีเป็นโหลๆเลย
ปรากฏการณ์นี้มันบอกอะไรเราครับ มันบอกว่าเซเว่นไทยได้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือพลังทางวัฒนธรรมที่ทรงอิทธิพลไปแล้วครับ มันไม่ได้เป็นแค่ร้านค้า แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์เที่ยวเมืองไทยที่น่าจดจำ มันสร้างภาพลักษณ์ให้ประเทศไทยในสายตาชาวโลกว่า เราไม่ใช่แค่มีวัฒนธรรมเก่าแก่สวยงาม แต่เรายังมีความทันสมัย สะดวกสบาย และมีนวัตกรรมที่แทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันได้อย่างน่าทึ่งฮะ เรื่องนี้สอนให้รู้เลยครับว่า ความสำเร็จของของกินในเซเว่นไทย มันไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติ แต่มันคือบทพิสูจน์ถึงมันสมอง และวิสัยทัศน์ของคนไทย เราสามารถหยิบเอาแบรนด์ต่างชาติมาพัฒนาต่อยอด เอาจุดแข็งที่สุดของเราคืออาหารเข้าไปใส่ จนสร้างโมเดลธุรกิจที่แข็งแกร่ง และมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครในโลกได้สำเร็จครับ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่จับต้องได้ ที่เปลี่ยนร้านสะดวกซื้อธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของการท่องเที่ยวไทย ที่คนทั้งโลกต้องมาเยือนครับ สรุปอีกครั้งนะครับ ของกินใน 7-Eleven ของไทยที่เราเห็นกันจนชินตา ได้กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกที่ชาวต่างชาติตะลึง เริ่มจากโทสตี้แฮมชีสที่กลายเป็นวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยว ไปจนถึงอาหารกล่องอย่างข้าวกระเพราและเกี๊ยวกุ้ง ที่รสชาติอร่อยจนน่าทึ่ง ความสำเร็จนี้เกิดจากการที่เรามีมาตรฐานที่สูงกว่าต้นตำรับอย่างอเมริกา และยืนอยู่ในระดับ top tier เคียงคู่กับญี่ปุ่น เบื้องหลังความสำเร็จนี้คือยุทธศาสตร์ Food Destination ของ CPALL และนวัตกรรมจาก CPRM ที่สร้างระบบ Supply Chain ที่แข็งแกร่ง จนทำให้เซเว่นไทยไม่ได้เป็นแค่ร้านสะดวกซื้อ แต่กลายเป็นทูตวัฒนธรรม และร้านขายของฝาก ที่นักท่องเที่ยวต้องเหมาขนมและของกินต่างๆ กลับประเทศ นี่คือบทพิสูจน์ว่ามันสมองของคนไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลสำคัญในโลกอนาคต กดสมัครห้องเรียนนักลงทุน ที่จะมีข้อมูลจาก research หลักแสนมาเล่าให้ฟัง ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @kimpropertylife ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากมาด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ